<laughs> เนี่ยตรงนี้ที่เป็นลานสนามรักบี้
ตรงนี้ก็มีน้ำพุให้ด้วยนะครับ
เอามาเดินไปกับหลานดิ เออ เป็นพิธีกรร่วมกัน
เราไปไหว้
โอ้โห น้ำพุสวยมาก
มา
นี่มีสนามฟุตบอลเนี่ย
นี่มาถ่ายรูปรับปริญญา
เขาถ่ายรูปรับปริญญากันเนี่ยเป้เป้
อันนี้เป็นรุ่นพี่ที่
ใช่ที่เขาเรียนจบ เขาเพิ่งเรียนจบ
เขาเพิ่งเรียนจบวันนี้เหรอ
ใช่
เขาเพิ่งเรียนจบตอนวันนี้เหรอ
อืม
ใช่ไหม
เรียนจบเขาก็จะรับปริญญา เดี๋ยวเรากลับมาไหว้กัน
อ่ะ ไปเดินเข้าไปไหว้นี่รัชกาลที่ 5กับรัชกาลที่ 6เลยนะครับเป้
รัชกาลที่ 5หรือว่ารัชกาลที่ 6ที่มันยืนอยู่อะ
ที่ยืนอยู่เป็นรัชกาลที่ 6 ครับรัชกาลที่ 5 นั่งอยู่ครับ
การที่ 6 ที่นั่งอยู่คือรัชกาล ตรงนี้เป็นที่ดินที่รัชกาลที่5ท่านพระราชทานให้
อ่ะเป้พนมมือ
อ่ะ
ของกลางเขานั่งพักตรงนู้นสิ
เหรอ
อ่ะ
อ่ะขอให้เป้เป้
เต้ที่ฐานจะได้
โตไวๆ
โตไวๆเรียนเก่งๆได้มาเรียนจุฬา เป็นจุฬารุ่นที่3ของบ้านเรานะ ให้เฮียเป้กับปังปัง
ขอให้เป๊ะๆปังๆฉลาดและได้มาเรียนที่จุฬานะครับ
ฉลาดและได้มาเรียนที่นี่เป็นรุ่นที่3นะคะต่อจากคุณครูม่าม่าและป๊าป๊านะคะ
รุ่นที่สาม รุ่นที่สาม โอเคเดี๋ยวบูมอธิบายนะนั่นคือคนที่นั่งนี่คือร5นะครับ
อ่ะหัน
คนที่ยืนนี่คือร 6
หัน ป้าถ่ายรูป
นะร5ร 6 มาปัง
มาถ่ายรูปก่อนเป้เป้ยืนกับ
เป้มาอยู่ตรงนี้ป้าหนึ่ง
เราห้าอายุกี่ปีแล้วอะ
ร้อน
สวรรคตแล้วลูก ยุคสมัยร5
ท่านไปสวรรค์แล้วนะ
แป๊บหนึ่งถ่ายแนวตั้งก่อน เป้เอามือลงหน่อยหนึ่งสองสาม สวยงามป่ะแดดร้อนแล้วป่ะเดินลงทางนู้น
ป่ะ
นี่
ดีกว่าไป
เดี๋ยวออกไป
เดิน
ปังปังมาแล้วปังปังมาแล้ว นี่เป๊ะมาดูนี่นิดนึงตรงนี้ไปเห็นเสาไหมเสานั่นคือเสารักบี้เขามายังซ้อมรักบี้กันอยู่ตรงนี้นะ
ป้าไม่เดินไปนะไปป้า
แล้วก่อน
มาไปเป๊ะปังปังมาขอพรหน่อยเร็วอ่ะ
มา ยกมือไหว้ทีนึงแล้วอะไรลูกอ่ะเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาตรงนี้นิดนึงรัชกาลที่ 5รัชกาลที่ 6ลูก ยกมือไหว้หน่อยครับตรงนี้ผมเด็กชายฐานพงษ์บุญกนกวงศ์นะครับ ครับวันนี้มาไหว้ ขอให้ผมได้เรียนที่นี่นะ
ไปยังไป
ไปหลบล่ม
BTC เสร็จแล้วให้ผมได้เรียนที่จุฬานะคุณแม่ว่ายัง
ลบ ไม่แล้ว
อ้าวทำไมมันจะร้อนจังแดดมาพอดีลูกเมื่อกี้มันก็ร่มอยู่
รองเท้ามันก็ร้อน
มหาลัยเราใหญ่ไงลูก มันมีหลายคณะมากเลยนะปังปังจะเรียน คณะบริหารธุรกิจ
เดินทางสะดวกด้วยลูกก็เรียนที่จุฬาได้อยู่ใกล้ๆ
ใช่ ปังปังจะเรียน
เนี่ยต่อจาก BTC ก็มาเรียนที่นี่
คณะสถาปัตย์
ท่านนั่ง ในนั้นจะเป็น ที่นั่งให้เด็กจุฬารับปริญญา ดังนั้นเด็กจุฬาทุกคนเขาจะพระราชทานโดยพระเทพ นะเป็นพระเทพจุฬา
สมัยอากงอาม่าเป็นร9ใช่ไหม
บงเป็นรุ่นที่ได้รับจากร.9 ป้าป้ารับมาจากพระเทพ
อืม
ไปแล้ว
ทำไมไม่แพ้อยู่ที่เรา
แอร์ไม่เอา
เดี๋ยวไปเที่ยวแล้วค่ะ
ไปเที่ยวแล้วเสร็จ
ร5ตอนตายอายุกี่ปีอะ
อายุ60 50 60เนี่ยแหละลูกอายุไม่ได้เยอะมาก
ไปกลับแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวแล้ว